戯れもここまでよ。
เอ้า เฮ้ย เออ
地上の愛と平和のために。
มาถึงซาจิทาเรียสยิงแล้ว ตายหมู่เลยเลย ตายตวง อืม จะเหลืออะไรให้เล่นเนี่ย อืม อ่ะ จบ <laughs> เดี๋ยวต้องมีทีมนี้แน่เลย ชาชา อาเทนา เอกาเมชั่น เดี๋ยวต้องมีมาให้เล่น มันมีแค่ประตูไหมพี่ไม่เดินอ้อมไป อ่ะสวัสดีครับ พบกับ lunnla Channel และนี่คือช่วงบอยซ่า Cast Game วันนี้เราก็อยู่กับ Saint Seiya Aweakening กับตู้สุ่มชิจิฟอสนะ เราจะมาสุ่มกันว่าจะต้องใช้ดาวสักกี่ดวงนะครับ วันนี้เราจะมาแหวกแนวด้วยกันมาอยู่ที่หมู่ดาวคล็อกนี่แหละ เพราะยังไงมันก็ส่วนใหญ่ก็มาลงตรงนี้อยู่แล้วใช่ เราก็มาตรงนี้แหละ ตอนนี้เรามีดาวทั้งหมด หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบห้า ดวง ดูซิว่ามันจะออกการันตีหรือเปล่านะ อ่ะไปกันเลย ปิ๊งเอนี่ขอร้องอะปิ๊งเออะ ปิ๊งทำไม สุ่มไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะออก อืม โอ้โห เจ๊กเซเลอร์มูน เจ๊กเซเลอร์มูนมา ขอบคุณ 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 อือหือ โอ้โห เอส สอง มาทำไม มาทำไมก่อน อืม เท่าไหร่แล้ววะเนี่ยลืมนับ อ๋อ ห้าสิบแล้ว ไปจ้ะ หกสิบ เดี๋ยวก็ตัวละครล้นตู้ หือ อืม ปูแดง เดโท อ๋อไม่ใช่ ไคเซอร์ อ๋อ
雑魚では話に
ก็ดียังไม่มี
その程度か。
โอเค โอเค อย่างน้อยก็มีตัวให้ ให้ใช้ไอ้เม็ดพลังละ อื้อหือ มาบ่อย ได้ย่อยซะ หกสิบ เจ็ดสิบแล้วไหม แปดสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อย ร้อยสิบ เร็วหน่อยทุก ร้อยยี่สิบ เอาอีกแล้ว ไม่ได้อยากได้ ร้อยสามสิบ เจเซเลอร์มูนคนนี้มาสอง ขอบคุณมาก ร้อยสี่สิบ โอ้โห ใครวะเนี่ย เฮ้ย ย่อยให้หมด ร้อยห้าสิบ ร้อยหกสิบ จะสองร้อยละ ร้อยเจ็ดสิบ ใครวะ มาดามแมนทีสร้อยแปดสิบ ได้แต่ตัวที่ต้องการทั้งนั้น ร้อยเก้าสิบ สองร้อย สองร้อยสิบแล้วป่ะ เออ มันต้องสองร้อยสิบแล้วแหละ สองร้อยยี่สิบ อือหือ อือหือ อืม สองร้อยสามสิบเอา มาดู
お前らは一瞬のうちに灰になるのだ。
สองร้อยสามสิบ เออ สองร้อยสามสิบใบ ห่วย โอเค ภารกิจเรียบร้อย
愚か者。お前を倒す。
アナザーディメンション。何度だって殺す。
行くぞ。リワインドワールド。
あの世で後悔するのだろ
ตัดกำลังมหาศาล
う。諦めろ。受けろ、タケルこの星のガン。
究極ゴールデンアロー。
イリュージョン。死ね死ね。
อืม อืม แสบตา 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 โอ้โห ไม่แสบอีก
ではこの私が引導を渡してやろう。天空覇者応用。
たとえ五体が砕けようとお前を倒す。
อืม อืมอืม
愚か者。
อ้าวโถไอ้ปู่
ジャスティスアロー。
ปู่เอ้ย
ファントムイリュージョンメッセ。
อืม เฮ้ยเรียบร้อย อ่ะโอเคก็ประมาณนี้นะสำหรับการ
おとなしく小魚の餌にでもなるのね。
สุ่มเจ้า ชิจิฟอสนะ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ควรมีเก็บไว้ นะครับ อ่ะสำหรับวันนี้แค่นี้ครับ ไปละ